สวัสดีจ้า พ้อๆ กับแม่ใหญ่ณีเยอรมันจ้า โอ้ย ช้อนคือหางยาวแท้พี่น้อง มื้อนี้มาชวนกินข้าวกินน้ำอีกเด้อพี่น้องเด้อ มาจากหม่องเฮ็ดงานเด้อจ้ะ จั่งใดก็ได้ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ มื้อนี้มีผัดเผ็ดเนาะ ผัดเผ็ดหมูใส่มะเขือพวงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีเกาเหลาเด้อมื้อนี้เด้อ แม่ใหญ่ณีเฮ็ดเกาเหลาเด้อจ้ะ ดูกับข้าวก่อน อยากให้พี่น้องเห็นคักๆ เด้อจ้ะ อันนี้คือเกาเหลาเด้อพี่น้องเด้อ มีลูกชิ้นเนาะ มีผักกาด มีผักบุ้ง แล้วก็ไอ้ถั่วงอก มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะ อันหิวข้าว มาจากหม่องเฮ็ดงานก็หิวข้าว วันนี้กินเกาเหลานะจ๊ะ กินเกาเหลากับข้าวแซ่บๆ อันคนซะก่อน พูดถึงว่านะจ๊ะ เป็นเกาเหลาเนื้อเนาะพี่น้องจ้ะ ตอนเนื้อตอนบักใหญ่เลยพี่น้อง เนื้อเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ มามามา ซดน้ำลองเบิ่งกัน คำแรกแหกหมานก่อนพี่น้องมา อื้อหือ แซ่บเวอร์ แซ่บคักอีหลี มาจ้าพี่น้อง มากินข้าว คิดฮอดอยู่ท่งไฮ่ท่งนากินเกาเหลากับข้าวแหม ซื้อก๋วยเตี๋ยว ซื้อเกาเหลาฮ้อนๆ มาเนาะพี่น้องเนาะ ไปท่งนาเนาะ ซดน้ำ เปิดพัดลมก่อนฮ้อน ผัดเผ็ดหมู ผัดเผ็ดหมู แม่นี่อัน ซื้อบักเขือพวงมา จากร้านอินเดีย ครับ สะใจมาก ฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ มา ผัดเผ็ด ลูกชิ้น ลูกเบ้อเริ่ม ออกจากหม่องเฮ็ดงานมากอะ หิวเลยพี่น้อง หิวตั้งแต่อยู่ในหม่องเฮ็ดงานพุ่นล่ะ มากินแต่ขนมปัง ครั้งเดียวก็ห่อข้าวไปกิน แล้วแต่โอกาสนะพี่น้อง อาทิตย์นี้ก็ยังกินเนื้อได้นะจ๊ะ อาทิตย์หน้ากินบ่ได้แล้วเด้อ ตั้งแต่วันจันทร์ไปแล้วจ้ะ กินมังสวิรัติเนาะ อร่อยมาก สีสันก็เป็นตาแซ่บ พัดลมเป่า ลูกชิ้น ลูกใหญ่ๆ มีแต่ลูกชิ้น เนื้อกับเปื่อย น้ำมันร้อนเทลงเลย ผักบุ้งก็ยังกรอบๆอยู่ กินฮอดแต่บ้านเฮา เว้าเรื่องกินเกาเหลากับข้าว แม่นี่ผู้หนึ่งมักด้วยจ้ะ ลูกชิ้นมันตอนใหญ่หลาย มันต้องแบ่งพี่น้อง เข้าปากบ่ลง มาเด้อมาเด้อ FC ทั่วโลกอยู่ไสอยู่ไกลอยู่ไกล บรรยากาศก็เทิง แล้วก็แดดออกแล้วก็ฝนตก โอ้บ่แม่นฝนตก แล้วก็แดดออกแล้วก็บด กินข้าวอิ่ม ก็จะมีกิจกรรมทำเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่เบิดเด้อเกาเหลาเนี่ยหลายเด้อจ้ะ เนี่ย เป็นผัดเผ็ด บ่แม่นพะแนงนะพี่น้อง ผัดเผ็ดนะจ๊ะ ใส่โหระพาพร้อม เอา หาผักกิน เนื้อเปื่อย อัน แดดมันบด พอมันบดมันเลยมืดพี่น้องจ๋า บ่ได้เปิดไฟเลยจ้ะ แม่ใหญ่ณีลืมเปิดไฟ เพราะว่าก็กันไว้อีกเทื่อนึง เปิดไฟไว้นี่กันไว้แล้วพี่น้อง มื้อนี้ลืมแหม แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวไปตัดต่อแม่ใหญ่ณีก็สิเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดให้แจ้งได้เนาะพี่น้องเนาะ กินไม่หมดเหมือนเคย คันนั้นมันหิวคักๆ มันกินบ่ได้หลายพี่น้อง เพราะว่าหิวจัดเนาะ ผัดเผ็ดแซ่บแฮง แม่นี่เป็นคนมักกินผัดเผ็ด ผัดเผ็ด ผัดไทย โอ้ย ซดน้ำตาม แซ่บค่ะ ว่าบ่เผ็ด เผ็ดอยู่นะจ๊ะ ข้าวก็หมดเหมือนเคย แซ่บแฮงคือเก่า เอาพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ แม่ใหญ่ณีอิ่มแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนแฮงแล้วจ้ะ จะไปทำกิจกรรมอะไรต่อ โปรดดูคลิปหน้านะจ๊ะ ว่าแม่ใหญ่ณีจะทำอะไรต่อนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ละจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ หน่อยเด้อจ้า จั่งใดก็ได้ สวัสดีจ้า ชูส